ไงพวกมนุษย์เทพกลับมาแล้วคิดถึงเทพไหมวันนี้เทพมากับน้องปลาด้วยฮ่าฮ่า เทพเจอทางกลับบ้านใหม่แล้วทางกลับบ้านเก่ามันยากไปเทพเลยว่าเทพจะเดินทางใหม่เน่
อืมไม่น่ายากเท่าไหร่แต่ไปลุ้นกับเทพดีกว่าว่าเทพจะไปถึงหรือเปล่า เทพว่าด่านนี้ง่ายกว่าด่านเก่าและที่เทพเอาปลามาด้วยเนี่ยเพราะว่าปลานะช่วยให้เทพเดินสมดุลยิ่งขึ้นยังไงแล้วนี่ปลาจะช่วยคอยบอกทิศทางที่ถูกต้องให้กับเรานะ ฮ่าฮ่าฮ่าฮึบกระโดด เฮ้ยโอ้ไม่ถึงอันนี้ไม่เป็นไร ทางนี้ก็ไปได้เป็นไงเทพเก่งใช่ไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยเออเดินขึ้นทางนี้เหรอทางนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่นี่หลอกเทพอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเทพด้วยเทพไปด้วย อ๋อเราต้องลงไปด้านนี้ แล้วก็โดดแทมบูรีนด้านใน ไปเลยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดหัวหัวติดเฮ้ยติดน้องปลาน่ะนะ ฮึบ ไอโอ้โหอย่างนี้เทพบอกเลยได้ทั้งวัน เทพถึงแน่นอนนี่เทพโดดโชว์พิวๆไปหนึ่งทีเป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงไปไหนวะทางนี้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 เทพว่าทางนี้เทพว่าทางนี้ฮึบเฮ้ยโอ้โหเกือบตก โอ้โห สุดยอดไปเลย ตรงนี้เราต้องเข้าไปด้านในแล้วก็ปีนขึ้นด้านบนสินะ เฮ้ยหลบหน่อยให้เทพเดิน เออตรงนี้ต้องโดดสินะ ฮึบ โอเคเราค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบ ฮึบฮึบโอ้เกือบลืมกดกระโดดซะแล้วฮึบไปไปอย่างนี้สบาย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  สบาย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 ฮึบอย่าไปตกนะเว้ยเอ้ยอย่าตกอู้เทพเกือบตกซะแล้ว เออตรงนี้เทพน่าจะต้องกระโดดไปที่หลังรถนะอุ้ยมี Roblox King ด้วยอู้ เดินไปที่หลังอันนี้แล้วก็เออเดินมาฝั่งนี้ใช่ไหมกระโดดได้ยัง กระโดดได้ยัง กระโดดได้ยังกระโดดได้ดิ กระโดดได้ดิฮึบอู้ เทพอย่างเสียวเป็นไง เทพบอกแล้วเทพเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะ ไปไปไปอู้ข้างหน้าเป็นทางล่องหนแฮะ โอ้มันจางมันจางมันจางต้องเดินนิ่งๆนะต้องเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆเข้าไว้ ตรงนี้ให้เราเลี้ยวทางนี้เหรออืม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 โอ้นี่ไงทางมาพอดีเลย ไปเลยส่งชั้นชั้นบนหน่อย เออถึงสวรรค์เลยไหมเนี่ยโอ้ไม่ถึงแฮะ เอาละเรามาได้ห้าร้อยชั้นแล้ว เยี่ยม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 ไม่ใช่ห้าร้อยชั้นสิห้าร้อยเก้านะเออ เออตรงนี้เราต้องไปตามที่มันยังมีให้เหยียบอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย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 มันมีจางมันมีจางหายมันมีจางหาย โอ้โห ได้อยู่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 ทางไหนนะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปกับเขาไปกับเขา ไปกับเขาเราจะปลอดภัยเออ เขาไปไหนเราไปด้วย รอฉันด้วยไอ้มนุษย์เฮ้ยติดติดติดโอ้ รอฉันด้วยสิเจ้ามนุษย์โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ต้องเดินไปบนนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นชั้นบนโอ้ยเทพไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยเทพเสียว โอ้ยมันเสียวมันหวาดเสียวมากข้างล่างดูสิ ลองมองลงไปหัวใจวาเว โอโอละเหโอละเหโอละชาอันไหนเลยเนี่ย อันไหนสักอันนึงเหรอมั้งเฮ้ยอันนี้แหละโอ้โหถูกกันด้วย เออเฮ้ยเขาไปแล้ว เราไปด้วยดิไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอาขึ้นไม่ได้อีกขึ้นไม่ได้อีกไปเร็ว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 เฮ้ยอันนี้อันนี้มีรถคว่ำอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ เรียกรถก่อนแล้วก็เข้าไปนั่งเหรอฮึบอ้าวโดดไม่ขึ้นแฮะ ฮึบโอเคแล้วก็ค่อยๆไปเฮ้ย speed down หน่อย speed down speed down อู้หูหูหู ทำไมมันไปเร็วเหลือเกิน โอเคไปค่อยๆไปค่อยๆไป เยี่ยมอย่างนี้ได้ทั้งวันเลยเพื่อนเราไม่มีอะไรต้องรีบนะ เรานั่ง chill out chill out อย่างนี้ไปก่อนดีกว่าใช่ไหมโอ้ โอ้เทพเสียวตกซะเหลือเกินถ้าเทพตกตรงนี้นี่เออมันคงจะจบลงตรงนี้โอ้โหแล้วนั่นอะไร โอ้โหทางมันช่างลึกลับซับซ้อนซะเหลือเกิน เราต้องวนกี่รอบแล้วนะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรอบโอ้แค่คิดเทพก็เสียวแล้ว ไอ้มนุษย์เอ้ยน้องปลาขับรถดีๆนะน้องปลามองทางข้างหน้าเอาไว้โอ้ยมันน่ากลัว โอ้จะสูงไปไหนเนี่ยโอ้เทพไม่อยากมองข้างล่างเลยเทพกลัวความสูง เออดูเหมือนว่าตอนนี้มีคนอยู่บนดวงจันทร์อยู่หนึ่งคนนะนะ แล้วก็อยู่ที่ชั้นล่างกับเราเนี่ยเออเพียบเลยอะ เอาไปไปไป โอ้ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวนั่นแหละดีนั่นแหละดี เออเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบเออ นั่นแหละก็นั่นแหละเป็นความเร็วที่กำลังดีเออ อึบค่อยๆไปค่อยๆไป ทำไมรู้สึกเหมือนรถมันกระพริบกระพริบเหมือนล้อมันจะพังหรือเปล่าเนี่ยฮะ กระพริบกระพริบกระพริบไม่น่าพังหรอกมั้ง รถมันไม่น่ามีอาการพังใช่ไหม ไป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 อีกกี่ชั้นวะเนี่ยโอ้ยข้างล่างก็น่าหวาดเสียวเหลือเกิน โอ้ตรงข้างล่างเหมือนมีที่ขับรถแข่งด้วยทุกคน โอ้ โอ้ยสุดยอดไปเลยป่านนี้มนุษย์แมวก็ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหแต่ไม่เป็นไร เราเน้นช้าแต่เราเน้นชัวร์เราไม่กล้าเหยียบคันเร่งหรอกนะ โอ้ยโอ้ยเทพขาสั่นไปหมดแล้วพวกมนุษย์เอาอะไรมาให้เทพเล่นกันวะเนี่ย โอ้ยไม่น่าเผลอนอนหลับแล้วล่วงมาจากสวรรค์เลย โอ้ยเทพเหนื่อย เข้าใจเทพบ้างไหม โอ้อีกกี่ชั้นอีกสองชั้นอีกสองชั้นไปเร็ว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  เอาวะทุกคนเอาวะโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายเลี้ยวเลี้ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปสวยๆไปสวยๆ ไปสวยๆเยี่ยม
ฮ่าฮ่าเอาหลายพวกมนุษย์ฮ่าดูถูกเทพไปเยอะนี่ไงเทพมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเป็นไง โอ้โห โคตรเสียวเลยทุกคนบอกเลย และแล้วเราก็มาถึงหนึ่งพันแล้วเยี่ยม
โอ้ต้องเตรียมโดดใช่ไหมเฮ้ยโดดอู้ เกือบไปแล้วไปละเทพเอ้ย เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยน่าจะต้องทางนู้นเพราะว่ามันมีทางเดินอยู่ตรงนู้น
เทพต้องเดินดีๆเดี๋ยวไม่ดีก็ตก
โอ้โห ทางช่างโอ้โห เอาอีกแล้วหาเรื่องให้เทพเล่นอีกแล้ว ฮึบฮึบค่อยๆฮึบโอ้ยเทพเทพขึ้นไม่ได้ ฮึบ ฮึบอู้ อู้ บอกเลยว่าเทพหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเรียบร้อยฮึบอู้อู้ ไปไปไปฮึบโอ้ยมาได้ว่ะเทพมาได้อู้เทพมารอบนี้เทพเก่งมากฮ่าฮ่า อู้สิบสองนาทีแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เทพเหนื่อย
ทางนี้เทพจะต้องเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ใช่ไหม ไปเลยตรงนี้เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่าลงได้ลงได้อู้ ต้องดูดีๆด้วยนะเดี๋ยวเผื่อแบบดินปลอมอู้ อันนี้เทพโดดถึงไหมว้าว เยี่ยมบอกเลยว่าตอนนี้หัวใจเทพเต้นตุ๊บๆต่อมๆไปหมดแล้ว เทพเริ่มจะพูดไม่เป็นภาษามนุษย์แล้วมันเป็นมนุษย์ต่างดาวปรุกปุกกุยปรุกปุกปุยบุกดุยดุกดุยแล้ว โอ้ เทพกลัวความสูงเทพไม่ชอบเลยอะไรสูงๆอย่างนี้เนี่ยโอ้ โอ้ ระตรงนี้โดดอีกทีเดียวโอ้ โอ้ตรงนี้ตรงนี้มันเชื่อมกันเปล่าเฮ้ยไม่เชื่อมไม่เชื่อมเกือบแล้วเกือบแล้วฮึบก่อไว้ เยี่ยมเยี่ยมก่อไว้อึ๊บโอ้ย โอ้ยอันนี้อันนี้ยังโดดโดดโดดไปอืม โอ้ยจะน่ากลัวไปไหนเนี่ย อันนี้โดดไปตรงๆปั๊บแล้วก็กระโดดขึ้นไปเกาะเกาะไว้ฮึบกระโดดอึ๊บอืมเยี่ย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 ม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบิ้ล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 เมาเบิ้ลฮึบ เยี่ยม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  ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปกระโดดใส่นี้ก่อนปุ๊บโอ้เยี่ยมว้าว อันนี้กระโดดใส่บ้านหลังนี้โอเค แล้วก็กระโดดไปไหนวะ ฮึบค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวเราดูก่อนเอ่อข้างขวาข้างขวาโอเค ไปข้างขวาได้อันนี้ลงได้ หุยแล้วโดดไปไหนวะเนี่ย อ๋ออ๋อตรงนี้มีบันไดอยู่ โอเค โดดไปข้างซ้ายมือฮึบโห เทพมาได้ไงวะเนี่ย เอาวะเอาวะค่อยๆเดินลงไป โอ้โอ้ เอา โอ้ยเทพจะเป็นลม เทพจะเป็นลมแล้ว อันนี้ไปได้ใช่ไหมโอ้เกือบตกอู้อู้เทพจะเป็นลมจะเป็นลมจริงๆนะทุกคนอู้ เทพกลัวเทพกลัวความสูงเท่าไหร่แล้ววะ อ่ะหนึ่งพันเดี๋ยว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 ไอตอนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มันก็หนึ่งพันตรงนี้ก็หนึ่งพันอีกเหรอ เฮ้ยจะโกงเทพไปไหนเนี่ย โอ้ให้เทพได้เล่นอย่างสบายบ้างเถอะเทพจะไม่ไหวแล้วเทพจะเป็นลมแล้วทุกคน อ้าวโอเคตรงนี้เราจะต้องเหยียบเจ้าแผ่นพิซซ่านี้ขึ้นไปสินะ ใช่ไหมฮึบโอเคไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่นะมั้ง ไม่ยากเท่าไหร่นะมั้งเอออันนี้เราน่าจะต้องไปอันหน้า ฮึบแล้วก็เออโดดฮึบไม่ได้ฮะ ฮึบเออไม่ได้เสร็จต้องกลับไปก่อนฮึบอ๋อโอเคอย่างนี้ได้ ฮึบ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไปมันทีละก้าวนี่แหละใครใครเขารีบไปทางไหนวะ เออทางนี้ได้ใช่ไหมทางนี้ได้ทางนี้ได้ฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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 เมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติด อุ้ย อุ้ยเทพเสียวเทพเสียวอุ้ยเทพเสียวอีกแล้วอุ้ยจะเฉียวไปเฉียวมาโอ้โคตรสูงเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยหัวใจเทพจะวายหัวใจเทพจะวาย โอ้เทพจะเป็นลมแล้ว ไปไหนวะทางนี้ทางนี้นี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเกาะไปก่อนเกาะไปก่อน อ่า ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป โอ้โอ้หายใจหายใจหายใจเข้าไว้นะเทพเอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะเทพมันมีลมหายใจอยู่ด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่าเทพมันตายไปแล้วหรอกเหรอ อ่าหนึ่งพันสี่ มามามาตั้งสติก่อนอันนี้ต้องวิ่งไต่ไปบนรถพวกนี้ได้เลย เทพจัดให้โอ้ โอ้ ฮึบค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฮึบเฮ้ยโอ้โหเกือบเร็วเกือบแล้วเกือบแล้วโดดเร็วไปนิดโดดเร็วไปนิด โอ้ย บอกเลยว่าสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วตอนเนี้ย ไปไหนต่อวะเฮ้ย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 จมรถจมรถ ขึ้นไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไงอะ มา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 เราขึ้นได้แล้ว ฮึบฮึบอุ้ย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 เฮ้ยทำไมมันภาพเป็นอย่างนี้ เฮ้ยภาพใกล้ไป เดี๋ยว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 ขึ้นกล้วยเดี๋ยวขึ้นกล้วย โอ้ย โอ้ยอันนี้คือกลัวจริงนะทุกคนผมไม่ชอบผมไม่ชอบความสูง ตอนนี้เทพเทิบอะไรไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเป็นเทพไปเป็นเทพเลยเราไปกลับแล้วในใบสวรรค์เนี่ยโอ้ยหัวใจจะวาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใครเก่งใครเก่งใครเก่งตามมาหน่อย ไม่มีเพื่อนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยอันนี้ขึ้นได้ปะวะเฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้โอเค แล้วก็ไปทางนี้อู้หนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้ว โอ้ยเหงื่อท่วมมือไปหมดแล้วทุกคน มันจะสูงอีกเยอะไหมเนี่ย น่าจะทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค รอบนี้เป็นเครื่องบินเครื่องบิน เราต้องโดดไปบนเครื่องบิน แล้วก็โดดไปทางนี้ทางนี้โอเคค่อยๆไปใจเย็นๆนะ ไม่มีอะไรต้องรีบนะท่านเทพค่อยๆไปอุ้ยแต่อันนี้ห่างอันนี้ห่างเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเกือบเกือบเกือบ หืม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  หูยเข้าไปนั่งในรถรัวๆเข้าไปนั่งในรถรัวๆ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลอย่าโดดเบิ้ลอย่าโดดเบิ้ลเพื่อน อ๋อค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอ้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ้าว เอ้ย อ้าว โอ้เหงื่อท่วมมือไปหมดแล้วถึงยังวะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ เทพหัวใจเจ้าวายแล้วโอเคตอนนี้เทพเป็นอันดับสองแล้วนะทุกคนที่ดูจากมุมขวาตอนนี้ เทพต้องไปได้ดี เทพจะขึ้นไปให้ได้โอ้ โอ้ไม่มีที่ให้เทพพักเหนื่อยเลย โอ้แล้วเกมแบบนี้มันจะไม่มีจุด save ด้วยนะ งั้นเราจะต้องโดดไปเรื่อยๆโดดไปโดยไม่พัก ถ้าเขาไม่รักเราก็พอไม่ได้อยู่ดีเฮ้ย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 อะไรวะนะ โอ้ต้องระวังต้องระวัง ฮึบฮึบแล้วไปไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ อันนี้เข้าไม่ได้เข้าได้ปะ เข้าได้แต่ต้องโดดโดดไป ฮึบแล้วก็ ไปทางนี้ก่อน ฮึบฮึบฮูฮูเกือบตกเกือบตกชิบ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  หัวใจเทพไม่เหลือไม่เหลือ เออด้านนี้ออกมาด้านนอกเหรอ อ่ามีบันไดมีบันได ตรงนี้มีบันไดตรงนี้มีบันไดเดินรอบไปก่อน อ้าเทพเสียวเทพเสียว เทพเสียวเทพเสียวเทพเสียว กระโดดไปเลย อ้าว โอ้เทพกลัวโอ้โหตรงนี้ตกได้ดีวะโอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่า ดีนะเอาเจ้าปลามาด้วยถ้ามาคนเดียวสงสัยจะเหงาตาย ไปเลยไปเลยอีกไกลไหมเนี่ย โอ้ยเยี่ยมไปเลย ดูจากหนทางแล้วอืม ไกลไกลนะทุกคน อู้อันนี้เราต้องโดดไปเรือลำต่อไป เดี๋ยว เทพไปได้แล้วอึ๊บเทพเก่ง เทพเก่งแล้วเทพทำได้ เราคือเทพที่เก่งที่สุดเราคือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะว่าข้าคือเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้าถึงทำได้โอ้ โอ้เทพหัวใจจะวาย ปล่อยให้เทพตายลงอยู่ตรงนี้ ไม่ไหวแล้วเทพไม่ไหวแล้ว เทพดังองค์อินยาดฟ้าเอ้ยมันมันใช่ใช่ไหม เออมันใช่แหละคิดว่านะ คงไม่ได้มาผิดทางหรอกมั้งมันก็คงไม่ใจร้ายกับเราสองพันสองแล้วเว้ยสองพันสองแล้วไอ้ยขึ้นจรวดแล้วไอ้แบบนี้มันสูงเท่าไหร่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มนุษย์แมวตามเรามาเราต้องรีบไปแล้วเจ้ามนุษย์แมวเจ้าช่างไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เป็นแค่มนุษย์แมวน่ะแต่วิ่งตามเทพมาได้ขนาดนี้ทีเดียว โอ้ เดี๋ยวนะเทพขอตั้งสติก่อนตรงนี้ เหมือนมันจะง่ายแต่เทพรู้สึกว่าเออไอไอเตียงนี่โดดแล้วมันจะพุ่งไปไหนปะ ลองไหม แต่ถ้าเทพตกนี่เทพจบเลยนะ ฮึบไม่รู้อ่ะไม่ลองก็ไม่รู้ อ้าว ชิปหอยแล้วทุกคน เทพเทพถึงที่นอนแล้วเทพได้พักผ่อนไม่ไม่ใช่สิ อ๋อเอาละเทพจะกลับยังไงล่ะทีเนี้ย ทุกคนเทพโดนหลอก เทพโดนหลอกเฮ้ย กลับไม่ได้จริงๆเนี่ยทุกคน เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ งั้นเทพต้องไปเริ่มต้นใหม่จากด้านสีขาวด้านล่างโอเคไม่เป็นไร ฮึบ โอ้เจ้ามนุษย์แมวตามมาถึงนี่แล้วอ่ะ ยังไวเลย เทพขอตั้งใจเดินก่อนนะนะ หลบหน่อยตรงนี้เทพจะเดิน โอ้ เป็นเทพนี่ก็โดนเฮ้ยมีมนุษย์ต่างดาวด้วยเมื่อกี้ โอ้ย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  map bug map bug ทุกคน map bug อู้ เหนื่อยเลย โอ้ไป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 โอ้ไปไปไปฮึบ ไหนล่ะเฮ้ยทำไมเจ้าไปเร็วจังเลยเจ้ามนุษย์แมว เราเป็นเพื่อนกันได้นะ จริงๆข้าจะให้พรเจ้าด้วยหากเจ้าทำตามที่ข้าบอกไปแล้ว หวังว่า เธอไปนี้ดีกว่านะเราปลอดภัยไว้ก่อน อึ๊บอึ๊บค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออเราไม่ต้องรีบแบบเขาก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชำนาญเรื่องความสูงเทพกลัวโอ้ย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 เทพกลัวอันนี้ต้องไปทางไหน โอ้ตรงนี้มีรังนกด้วยทำไมนกมาทำรังอยู่สูงจังเลย อันนี้เทพต้องเหยียบอันนี้เป็นเหมือนเสาไฟเลย กระโดดไปกระโดดไป โถ่เอ้ย ง่ายๆแค่นี้ไอ้อันนี้เหมือนโอลิมปัสของเทพเลยอ่ะ ฮึบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นด้านบนสิ เออเราจะไปด้านข้างไม่ได้นะ เออเคสองพันสี่แล้วเย้ อันนี้กระโดดไปไม่น่ามีปัญหาอะไร โอ้เทพมาเทพมารอบนี้เทพมาบอกเลยท่านเทพมาท่านเทพมา โอ้ ไปไปไป ฮึบโอ้ได้เรื่องได้ราว ฮึบ ฮึบเฮ้ยได้อยู่วะแล้วก็ไปทางไหนทางนี้น่าจะขึ้นได้แค่นี้ น่าจะต้องเข้าบ้านคริสต์มาสอันนี้นะ โอ้น่าจะใกล้ถึงบ้านของเรามากแล้วละเทพว่านะ โอ้เทพเหนื่อยจังเลย เฮ้ย อันนี้ น่าจะต้องโดดไปตรงโดดไปตรงโอ้ยแล้วก็ไปด้านนี้ใช่ไหม ไปเลยโอ้ โอเคโอเคโอเคค่อยๆขึ้นไป สองพันห้าร้อยแล้ว สองพันห้าร้อยแล้วเออ หวังว่าเจ้ามนุษย์แมว จะขึ้นไปเป็นเพื่อนข้าจนถึงจุดสุดยอดได้นะ โอ้ ช่างเหนื่อยเหลือเกินช่างเหนื่อยเหลือเกินอุ้ยเกือบเกือบตกแล้วเกือบโดนหลอกแล้ว แล้วก็ไปด้านนี้ใช่ไหมไม่ถูกหลอกใช่ไหม ไม่ใช่แบบเดินเดินมาสะพานหายกลางทางนะ ไม่เอานะ อ่าโอเคตัวนี้มีทามโบรีนยักษ์ โดดขึ้นทามโบรีนไปเลยพักพวกไปทางไหนวะ ทางไหนทางนู้นทางนู้นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้โดดไม่ถึงโดดไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บมาทางนี้แล้วก็ขึ้นทางนี้เหรอ โอ้ไม่ยากนี่ เอออย่างนี้สบายอย่างนี้เทพชอบ แล้วก็โอ้โหเทพเริ่มไม่ชอบแล้ว โดดไปเลย เดินมาเหนื่อยนั่งพักหน่อยไม่ใช่เว้ยโอ้จะบ้าหรือไร ว้ายอย่านั่งตรงนี้ฮึบโดดขึ้นบันไดไปก่อน โอ้เหมือนจะง่ายแต่ทำไมเทพรู้สึกว่ามันจะยากหรือไงก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยเทพเหนื่อย เทพเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมยังไม่ถึงยอดอีกแล้วไงเนี่ย อันนี้เราต้องเหยียบไอ้สีแดงนี่อีกแล้วสินะ ฮึบ ฮึบแม่จะนั่งอย่างเดียวเลยนะพักพวกแต่ยังไม่ถึงที่พักกันเลย เดี๋ยวให้เราถึงที่หมายก่อนเราค่อยไปพักกันด้านบน มา เออ อันนี้โดด ไปไปอันนี้ต้องโดดขึ้นใบไม้ปะอ่าน่าจะบนใบไม้นี่แล้วก็โอเคไปได้ไปได้ไปได้อู้ เทบอกเลยว่ามองยากชิบเป๋งเลยแบบบ้าอะไรวะเนี่ยเออด้านซ้ายด้านขวาวะ เทพว่าด้านนี้ใช่นี่ไง แล้วก็ด้านบนด้านบน แล้วก็ตรงนี้น่าจะถึงพอดี ฮึบอันนี้ขึ้นมาบนขอบแล้วก็ต้นไม้ต้นไม้ โอ้เหนื่อย ทำไมแมปนี้มันดู เทพเหนื่อยเหลือเกิน ไปได้ไหม ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่โอเคโอเคโอเค โอ้โห สูงมากอะเนี่ยเทพมาสูงจัด ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะว่าเทพจะถึงดวงจันทร์หรือเปล่า โอ้ยเทพจะกลับบ้านได้แล้วอีกแค่ติดเดียวเฮ้ยอันนี้ทำไมเทพขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวทำไมเทพขึ้นอันนี้ไม่ได้ มันมีอันนี้ให้ปีนเหรอ ไม่สิ เอ๊ะ หรือว่ายังไง หรือเทพต้องลงด้านล่างหรือเปล่า เอ่อ เอ่อตรงนี้เทพขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ฮึบโอเคไม่เป็นไรงั้นเทพเดินด้านล่างก็ได้ละมั้ง โอเคเราเดินชิดในไปก่อนนะเพื่อความ safety first อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีลูกบอลลูกบอล เฮ้ยถ้าเดินไม่ดีนี่เทพล่วงไปตายนะเนี่ย เทพต้องเดินชิดมาด้านนี้แล้วก็ฮึบฮึบเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบอืมเทพเกือบตกอีกแล้ว โอเคตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้น่าจะปีนได้แล้ว ตรงนี้ค่อยๆปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ได้ปะวะ ได้ปะเทพปีนด้านนี้กลับมาก่อนแล้วก็เออเทพโดดมาด้านนี้ โอเค ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้โอ้โหเฮ้ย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 เทพตกเทพตก เทพตกเอ้ยเดี๋ยว เทพตกเออค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เทพเทพยังไม่อยากตกเทพยังไม่อยากตกสงสารเทพหน่อยโอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ไงวะน่ะฮึบฮึบอันนี้ขึ้นไม่ได้แล้วอันนี้เทพขึ้นไม่ได้ต้องปีนต้องปีน ฮึบโอ้โห เฮ้ยโอ้โหอย่างสูงโอ้ยอย่าให้เทพมองลงล่างอันนี้คือท่าปีนบันไดจริงๆใช่ไหมตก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 เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
มามนุษย์เรามาเริ่มใหม่กันโอ้ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วขึ้นไป ตรงนี้เทพต้องระวังเมื่อกี้เทพตกตรงนี้เลย โอ้ โอ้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 อย่าตกนะไว้เฮ้ย เออถึงยัง ถึงยังถึงแล้วไปไหนต่อวะ อืม ดูเป็นที่ที่ไม่น่าไว้ใจเราจะขึ้นด้านบนใช่ไหมเออต้องปีนตรงนี้ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป แล้วก็โอ้ยโอ้ยจะตกอีก เอ่อตรงนี้เราน่าจะต้องโดดขึ้นไปด้านบนใช่ไหม ฮึบค่อยๆก่อนฮึบโดดมานี้ก่อนแล้วก็โดดขึ้นไปเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคน เทพต้องโดดตรงไหนวะเนี่ย ฮึบเดี๋ยวเทพขึ้นมาตรงนี้เออได้แล้วฮึบ
ฮึบ ฮึบเฮ้ยเทพไม่ได้เทพขึ้นไม่ได้โอโอเคเทพขึ้นได้แล้วโอ้ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตรงที่เทพเกียรติมากเลยความเป็นท่อนี่มันโอ้ยเสียวรื่นมากๆเลย เออดูจากแนวการเดินแล้วน่าจะต้องไปทางนี้นะ เดินขึ้นมา แล้วก็ กลับขึ้นมาโอเค ตรงนี้เทพจะไม่เสี่ยงดีกว่า เทพไม่ค่อยชำนาญการกระโดดเท่าไหร่นะเนอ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 ะเฮ้ยได้วะได้วะได้อย่างนี้เทพกว่าชิวเลย เออแล้วก็เราต้องขึ้นด้าน นู้นสินะ โอ้แมปนี้มันบั๊กเยอะจังเลย โอ้หรือว่า หรือว่าแสงที่เราเห็นจะเป็นเทพซุดที่ส่งสายฟ้าลงมารับเรากันนะ เออไม่แน่หรอกก็เป็นเพื่อนกันนี่นะ ฮ่าฮ่า เออเราน่าจะต้องขึ้นทางด้านซ้ายใช่ไหม ด้านซ้ายด้านซ้าย แล้วก็ปีนขึ้นด้านบน ปีนขึ้นด้านบนแล้วก็โดดกลับ กระโดดกลับมาโอเคแล้วก็ ขึ้นทางไหนวะนี่ ขึ้นทางนั้นไม่น่าจะได้นะ น่าจะต้องขึ้นไปทางโน้นโอเค ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปบอกเลยค่อยๆไปใจเย็นๆใจเย็นจนเริ่มจะช้าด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 าว ใจเย็นจนกลัวว่ามา โอ้ยการร้องเพลงช่วยให้เราคลายเครียดได้นะ อ่าแล้วก็โดดขึ้นตรงนี้ โอเค เอาวะเทพมาแล้วทุกคนเทพมา ชื่นชมเทพหน่อยตอนนี้ต้องคอมเมนต์กดไลค์เทพรัวๆแล้วโอ้เทพทำได้เทพทำได้ตอนนี้ สามพันสี่ร้อย แล้วนะ เราจะรีบไป ไอ้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้เออตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ แล้วก็ เราต้องไปด้านไหนวะด้านนู้นใช่ไหม ด้านนู้นน่าจะต้องไปทางนี้ ทางนี้โดดอุ้ยโคตรเสียวเลย อันนี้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 โดดได้อู้ อ้ายหัวใจเทพจะวาย เทพขอเร่งก่อน เทพขอมองก่อน อืมถ้าเทพโดดไปตรงนั้นเทพน่าจะต้องรับความเสี่ยง และรับความเสียวเอาไว้ เทพขอค่อยๆเดินนะทุกคนทุกคนอย่ากดดันให้เทพกระโดดนักนะเทพกระโดดไม่ค่อยเก่งเทพเป็นคนกลัวความสูงมากเทพกลัวเทพกลัวจริงๆนะ เออเราไปตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะลัดกว่า ใช่ไหม อ้าย ฮึบอุ้ยมองข้างล่างทิ้งใจแป้วเลยจ้า โอ้ยหัวใจเทพจะวาย รู้สึกเหมือนตอนนี้เจ้ามนุษย์แมวถึงดวงจันทร์แล้วแล้วก็มีเพื่อนมนุษย์แมวด้วยอีกคนนึง ที่ขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็มีนูบมาสเตอร์ตามขึ้นไปด้วยอีกหนึ่งคน ตอนนี้เรากำลังแข่งกันขึ้นด้านบนแล้วนะทุกคน เรากำลังแข่งกันขึ้นด้านบนหุยหุยตรงนี้ผมว่าโดดไม่ถึงไกลไปไกลไป อันนี้ไกลไป ผมว่าไกลไปผมว่าไกลไป อันเนี้ยอาจจะถึง อันนี้อันนี้อันนี้ถึง ต้องถึงต้องถึงเพราะว่าผมไม่มีที่โดดแล้ว เราต้องโดดไปนี้ฮึบอุ้ยถึงแบบปลายเท้าถึงแบบปลายเท้าอันนี้ถึงแล้วอันนี้ถึงแล้วโดดได้โดดได้ อ้ายถึงแบบปลายเท้าจริงๆโดดไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โหเทพมองไม่เห็นเลย บอกเลยว่าเทพเล่นยากมากแบบนี้ ฮึบฮึบโอ้โหเทพขึ้นไม่ได้เลยอะ เฮ้ย เทพต้องขึ้นยังไงล่ะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราลองเดินไปสำรวจด้านบนก่อน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มันมีทางให้ไปต่อไหมเนี่ย เอาไงดีเพื่อน เฮ้ย โอ้เพื่อนบอกไปทางนี้เลยลูกเพ่ ฮึบโอ้อย่างนี้เหรอโอเค ถ้าอย่างนี้สบาย ไปเลยโอ้ อันไหนดีวะ อันนี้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 เฮ้ยเฮ้ยไม่นะ เทพตกมาตาย ลาก่อน
สุดท้ายเทพก็ไม่ถึงบ้าน ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะด้วยนะทุกคนไปแล้วสวัสดี